สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป สรุปผลฮานอยรวมนะครับฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP และก็ปล่อยต่องวดครับผมของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก่อนไปดูเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้แก่ช่องนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามช่องเลขนาคราช จงมีโชคมีชัย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ขอให้รวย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 ครับผม มาดูผลตัวเลขเลยครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 เลขนาคราชนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจวางวิ่งลูดไว้ที่ 1 2 7 4 ผลที่ออก 6 1 3 2 8 ครับเข้ารูด 1 บนครับ 1 3 เข้ารูด 2 ครับ ล่าง 28 ฮานอยกาชาดครับ เลขนาคราชวางวิ่งรูดไว้ 2 3 4 5 ครับผมเข้าเลขวิ่งครับผม 2 4 8 7 1 และเข้า ตัวรูด 4 ครับผมบน 48 ฮานอยพิเศษครับผม เลขราชวางรูด วิ่งรูดไว้ที่ 9 0 2 3 ครับผม ผลที่ออก 4 9 1 9 7 เข้ารูดบน 91 เข้ารูดล่าง 97 ครับ ปกติ เลขราชวางวิ่งรูดไว้ที่ 8 9 2 3 เข้าหลักร้อย ตัววิ่งครับผม 2 6 7 ล่าง 6 7 VIP เลขนาคราชวางวิ่งรูดไว้ที่ 5 6 1 2 ผลที่ออก 5 0 1 5 2 เข้ารูด 5 ล่าง เข้ารูด 2 ล่าง นะครับเข้าตัวเจาะ 52 เข้า1เข้ารูด1บนออก01มาดูของวันนี้เลยครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับผม นะครับแถวหน้าเหมือนเดิมครับผม นะครับเลขนาคราชวางไว้นะครับ ก็เข้ามาติดๆไม่เคยหลุดนะครับ ก็เมื่อวานก็แนะก็ลงไปในคลิปแล้วครับวันที่ เข้าไม่เคยหลุดวันที่4เมื่อวานวันที่5นะครับ5วันติดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่6นะครับ ถ้าเข้าติดๆกันแบบนี้นะครับผม นะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ ก็หวังว่า จะเป็นช่องทางที่ดีให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ตามที่บอกครับผม ขอให้โชคดีครับผม รวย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 ครับสวัสดีครับ